สวัสดีครับ แนวทางหวยหุ้นดาวโจนส์สามรัฐประจำวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมนะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งหัดเล่น ผมมีคลิปเทคนิคการแทงหวยหุ้นสำหรับมือใหม่นะครับ ลองเข้าไปศึกษากันดูในช่อง มีทั้งหมด สาม คลิป สาม อี พี หลังจากจบคลิปนะครับ ผมจะให้สูตรรูดวิ่งอยู่ตรงคอมเมนต์นะฮะ หรือตรงคำอธิบาย ก็เข้าไปดูที่ คอมเมนต์ตรงนั้นนะครับ เพราะว่าแนวทางหลักเนี่ยผมจะได้ให้กันแบบเร็วๆเลยสำหรับใครที่สนใจเฉพาะแนวทางหลัก โอเค มาเริ่มกันที่รัสเซียนะฮะ เด่นตัวแรกวันนี้สองครับ ตัวเจาะ สองหนึ่ง สองสาม สองสี่ สองห้า สองแปด สองเก้า เด่นอีกตัวนะครับ สาม ตัวเจาะ สามศูนย์ สามสี่ สามห้า สามเจ็ด สามแปด แล้วก็ สามเก้า รูดวิ่งเมื่อวานก็เข้าแปดนะครับ ต่อมา ดาวโจนส์ ผลเมื่อวาน สี่ ห้า สี่ เจ็ด เจ็ด เข้าเบิ้ลเจ็ดนะครับ รูดวิ่งเมื่อวานให้ก็ถูกเจ็ดเหมือนกันนะฮะ ในทางวันนี้เด่นตัวแรก แปด ตัวเจาะนะครับ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดห้า แปดเจ็ด แปดเก้า ครับ เด่นอีกตัว เก้า ฮะ ตัวเจาะ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า แล้วก็ เก้าหก ครับ ต่อมา เยอรมัน ในทางวันนี้นะครับ เด่นตัวแรก ศูนย์ ตัวเจาะ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์แปด แล้วก็ ศูนย์เก้า เด่นอีกตัว หก ครับ ตัวเจาะ หกหนึ่ง หกสาม หกห้า หกเจ็ด หกแปด แล้วก็ หกเก้า ครับ สุดท้ายอังกฤษ ในทางวันนี้นะครับ เด่นตัวแรก ศูนย์ ตัวเจาะ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด แล้วก็ ศูนย์แปด เด่นอีกตัวฮะ สอง ตัวเจาะ สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสี่ สองห้า สองหก แล้วก็ สองเก้า อ่า โอเคนะครับ สูตรหลักวันนี้ก็ดูตามคลิปแล้วลองพิจารณาดูอีกทีนึง สูตรรูดวิ่งก็ดูที่คำอธิบายหรือคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดี ขอบคุณมากครับ